เฮ้ย ว่าไงวัยรุ่นนะ จัดไปครับผมนะ พ้อกับไอ้เสมทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามให้พี่น้อง FC ไปจวดเมือบ้านสงกรานต์ครับพี่น้อง 1.9 ตัวท็อปสุดนะ รุ่น Z ครับพี่น้อง ปี 2015 4 ประตู สายจวดครับพี่น้อง โอ้โห แต่งเต็มอีกแล้ว ล้อ TE 37 เรเซอร์แดงนะ ยางยีราฟ โอ้โห 255 58 ฝากระโปรงเบิกใหม่ ออกรถ 0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,900 บาทครับพี่น้อง รับจบที่ 0 บาทครับผมนะ จัดได้เต็ม จัดได้ทุกอาชีพ เพราะว่ามันคือตัวท็อปสุด แล้วก็จัดได้ล้นเกินราคาพร้อม ไปครับ เบิ่งข้างในครับพี่น้อง โอ้โห ดิฟฟี่หกโต จวดจวดอีกแล้ว พวงมาลัยนาดีนะ คันเร่งไฟฟ้า วัดบูสต์พร้อม หน้าจุงหน้าจอ โอ้โห สุดจัดอีกแล้วครับวัยรุ่นนะ จัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขาย พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้าง เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน แม่บ้าน รปภ. กรีดยางนะ ขับวิน ขับแกร็บ ขับหกล้อ ขับ 10 ล้อนะ ขับแมคโคร ขับเรือ ขับเครื่องบินนะ จัดได้ทุกอาชีพครับนะ บริการเซ็นสัญญาถึงที่ ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน เหนืออีสานกลางใต้ ไม่ต้องมาครับวัยรุ่น นอนเปรออยู่บ้าน โอเคบ่ เลี้ยงงัวอยู่ก็นอนอยู่ป่าเลี้ยงงัว เดี๋ยวไปเซ็นสัญญาให้ครับพี่น้องนะ ฝาโปรงเบิกใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม กรอบป้ายไทเทเนียม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,900 ครับผม เครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆ ท่อลั่นๆ หน้าเดิมคานเดิม โอ้โห สุดจัดอีกแล้วนะ สงกรานต์นี้มีรถหล่อๆ ไปเมือบ้านหรือยังครับนะ พิเศษครับ 639,000 บาท ออกรถ 0 บาท ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน ปีแรกงวด 7,900 หลังจากนั้นผ่อน 11,900 บาท กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไป มีเพื่อนมีหมู่มา พี่น้องมาจอง เอาค่าขนมไป 5,000 แคปหน้าจอ แอดไลน์หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel แอดเข้ามาหาไอ้เสม รับส่วนลดไป 20,000 บาท FC ที่เข้ามาร่วมสนุกมาม่วนมาฮากัน คอมเมนต์ด้านล่างพิมพ์คำว่าเก๋า เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง เก๋า